สวัสดีครับมาอยู่ในรายการ NewGamer นะครับหรือ New โค้งนั่นเอง Hello โอเย่นะโอ้ย เห็นแล้วจะโอเย่นะทุย ในวันนี้เราไม่ได้อยู่ในช่วงนิวด็อกเตอร์นิวคุงนะ เราอยู่ในช่วงเชี่ยอะไรก็ไม่ทราบนะฮะนะฮะไอสัตว์ นะฮะอืม แล้วก็เปลี่ยนมุมมองกันเลย โอเคตอนนี้ผมก็ใช้ Resource Pack เขาเรียกว่า Resource Pack นะครับเขาไม่ได้เรียกว่า Texture Pack ผมก็ใช้ Resource Pack ที่โคตรงงแล้ว นั่นคือคือเกมที่ทุกคนก็เคยต้องรู้จักนะครับก็คือเกม Terraria นั่นเอง นะฮะดูจาก Resource Pack ต่างๆก็ใช่แน่เลยนะฮะ ดูสิ นะ อืมงงหน่อยขนาดคน cast ยังงงอะ Resource Pack เนี่ย แล้วก็ใช้ Resource Pack ธรรมดาไปเพราะแม่งงงชิบหายเลย นะนี่คือบ้านต้นไม้ผมนะฮะ เรามาสำรวจทางนอกกันนะอันนี้คือฉบับเร่งเร็วนะข้างนอกก็คือสระน้ำที่ไม่ได้เกี่ยวเลยเลยแบบบ้านไม่ได้ดูเป็นธรรมชาติเลยนะครับก็แนะนำแค่นี้แหละ โอ้ยเชี่ยปิดดิส่วนที่สองคือนี่ครับฟาร์มไก่ครับมึงออกไปเลยนะ เฮ้ยกูไปแล้ว นี่คือฟาร์มไก่นะครับหรือว่าสุญญอมนั่นเองนะเลี้ยงไก่ใต้ถุนบ้านเนี่ยตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงแต่ตรงโน้นแม่งไม่ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงเลยนะ อ่าตรงนี้ก็ทำให้น้ำเล่น อ่า ให้ไก่เล่นน้ำตรงนี้ก็ ให้อาหารนะ อาหาร แล้วส่วนต่อไปก็คือ อ่าข้างบนบ้านไปบนบ้านแล้วก็จบแล้ว อ่าให้เร็วๆที่สุดข้างบนบ้านก็มีแค่นี้ บนบ้านก็เจอแค่ทีวีเปิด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  ส่วนที่สองคือ ส่วนที่สองคือเตาแก๊สนะหรือเตาแต่กูจะเรียกเตาแก๊ส ไอ้สามคือตู้เย็นตู้เย็นโพ่งไอ้หีบช่างแม่งไอ้สัตว์เรียกตู้เย็นแล้วกันนะ ไอ้ตามบ้านจริงๆนะอันก็อ่างล้างจานนะฮะจานจาน บอกนี่ล้างจานนะนี่ล้างหน้านะ ออกไปก็ห้องน้ำนะไม่ไม่สำหรับขี้นะสำหรับอาบน้ำอย่างเดียวนะไอ้สัตว์ โอ้ยเชี่ยจะไอ้สัตว์ทำไมขึ้นดิ เออ สถานที่ต่อไปก็คือข้างบนนะนี่คือห้องนั่งเล่นนะผมนี่คนนอนนะไม่ใช่หมานอนกูไม่มีหมา ข้างบนก็เป็นห้องนอนนะก็มีชุดเกราะแล้วก็ดาบนะแล้วก็มี แล้วก็มีดาบแขวนไขว้กันนะฮะแล้วก็มีที่นอนแล้วก็มีใยแมงมุมนะฮะ นะฮะก็ขออันนี้คลิปเร็วๆฉบับเร่งด่วนนะกูไม่ช้าสองนาทีแล้วเนี่ย ขอทำการจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดฟีมือลิด และอย่าลืมคอมเมนต์นะครับสวัสดีครับวู้ วู้วู้ อย่าลืมจะโอ้ยตอนสุดท้ายนะคะบ๊ายบาย